สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชาวบ้านร้องเฮงานบวชลูกชายสอทอโปรยทานด้วยลอตเตอรี่เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกห้า ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วัดศรีพิรมหมู่ที่ สิบ ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งได้มีการจัดงานอุปสมบทของนายชวลิตรงทอง หรือนาคก๊อตซึ่งเป็นบุตรชายหัวแก้วหัวแหวน ของนายชิติสันรงทองกับนางชุติการบัวบาน อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบเก้า หมู่ที่ สิบ ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยได้จัดงานบวชให้ลูกชายมีญาติมิตรคนในครอบครัว เพื่อนสนิทมิตรสหายมากมายมาร่วมกันอย่างคับคั่ง ซึ่งสิ่งที่พิเศษในงานบวชนี้ก็คือการนำเอาลอตเตอรี่กว่า สองร้อย ใบนำมาใส่ลูกบอลพลาสติกปนกับเหรียญโปรยทาน ใช้สำหรับหว่านให้กับผู้มาร่วมงาน ซึ่งหลังการแห่นาครอบโบสถ์สามรอบแล้ว หลายคนก็นำทั้งร่มทั้งถุงพลาสติกมารับกันอย่างตื่นเต้นสนุกสนาน นอกจากจะได้บุญบวชนาคเป็นพระสงฆ์แล้ว ยังได้ลุ้นกับการแย่งลอตเตอรี่ที่ทางเจ้าภาพเตรียมไว้ให้อีกด้วยเมื่อถึงช่วงเวลาโปรยทานแล้วทุกคนก็พากันรอรับหวังได้ลอตเตอรี่นำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่สองพฤษภาคมนี้ โดยหลายคนได้เหรียญที่ห่อบ้าง บางคนได้ลูกบอลที่ใส่ลอตเตอรี่ไว้ด้านใน บางคนโชคดีได้ถึงสามลูก ตั้งแกะนำมาดูและโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูว่าได้เลขอะไร งานนี้ไปลุ้นต่อว่าใครจะโชคดีกันบ้าง ซึ่งตัวเลขท้ายของลอตเตอรี่ที่หลายคนได้ก็มีหมายเลข สอง หนึ่ง สี่ สี่ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สาม เป็นต้น นายชิติสันรงทองหรือสอทอแปะอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีพ่อของนาคเล่าว่างานบวชลูกชายวันนี้ตนได้นำลอตเตอรี่กว่า สองร้อย ใบมาใส่ในลูกบอลพลาสติกแล้วนำไปหว่านทานก่อนนำนาคเข้าโบสถ์ช่วงนี้ราคาลอตเตอรี่ราคาขึ้นขึ้นลงลงขายเกินราคาบ้างขายราคา แปดสิบ บาทบ้างก็อยากให้ผู้มาร่วมงานและชาวบ้านได้โชคลาภกันบ้างก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ให้ได้บุญได้โชคทั่วหน้าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ